สองนักบินอวกาศนาซาควรใช้เวลาอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติเพียงแค่ 8 วันเท่านั้น แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับยานอวกาศ Starliner ของบริษัท Boeing เนี่ยครับ อาจจะทำให้พวกเขาต้องอยู่ในวงโคจรนานกว่า 8 เดือนด้วยกัน ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะมีคำถามครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับภารกิจนี้ นักบินอวกาศตกอยู่ในความเสี่ยงอะไรหรือเปล่า ปัญหาที่เกิดขึ้นกับยานอวกาศของ Boeing คืออะไรกันแน่ และ NASA มีแผนกู้ภัยกับภารกิจนี้ไว้อย่างไร วันนี้ครับเราจะมาเจาะลึกทีละรายละเอียดกัน สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมกรทองเรเฟตกุลหรือ KornKT นะครับ กับอีกตอนของเส้นทางสู่ดวงดาว ในวันนี้ครับเราจะมาเจาะลึกกับมหากาพย์ปัญหาที่เกิดขึ้นกับยานอวกาศ Starliner ที่ทำให้คุณแบร์รี่วิลมอร์และ suni williams นักบินอวกาศของ NASA เนี่ยครับติดอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติมาไม่น้อยกว่า 2 เดือนแล้วด้วยกัน ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่ายาน Starliner เนี่ยถือเป็นหนึ่งในยานอวกาศของบริษัทเอกชน ที่ทาง NASA เนี่ยได้ว่าจ้างมานะครับมอบสัญญาให้ทั้งฝั่งของ Boeing และฝั่งของ SpaceX ในการพัฒนายานอวกาศ เพื่อใช้ในการนำส่งนักบินอวกาศชาวอเมริกัน ให้สามารถเดินทางไปกลับสถานีอวกาศนานาชาติได้อย่างปลอดภัย เพราะว่าทาง NASA เนี่ยต้องสิ้นสุดโครงการกระสวยอวกาศลงไปในปี 2011 ที่ผ่านมา และในช่วงเวลาระหว่างนั้นนานกว่า 9 ปีด้วยกันนะครับ NASA ต้องจ่ายเงินให้กับฝั่งของรัสเซีย เพื่อส่งนักบินอวกาศขึ้นบินไปกับยานโซยุสนั่นเอง ซึ่ง Boeing เนี่ยก็ได้พัฒนายานที่ชื่อว่า CST 100 หรือ Starliner ขึ้นมานะครับ โดยตามเดิมแล้วเนี่ยตัวยาน Starliner ภารกิจที่มีนักบินอวกาศเดินทางขึ้นไปด้วย ถูกวางแผนให้ขึ้นบินตั้งแต่ปี 2017 นู่นเลยนะครับ แต่อย่างที่ทราบกันดีว่าฝั่งของ Boeing ก็มีปัญหาเจอความล่าช้าต่างๆในระหว่างทางที่ต้องพัฒนาขึ้นมา ซึ่งปัญหาและความล่าช้าเนี่ยถือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยปกติกับภารกิจการสำรวจอวกาศนะครับ การไปอวกาศเป็นเรื่องที่ยากอย่างที่เราทราบกัน และความล่าช้าก็ถือเป็นส่วนหนึ่งในขั้นตอนการพัฒนาขึ้นมา ยานของ Boeing ในภารกิจแบบไม่มีมนุษย์เดินทางไปด้วยเนี่ยก็เคยเกิดปัญหาขึ้นในระหว่างการทดสอบนะครับที่ระบบนาฬิกาทำงานผิดพลาดไปทำให้เครื่องยนต์เนี่ยพาเข้าสู่ผิดวงโคจร จนทำให้ได้มีเที่ยวบินทดสอบครั้งหนึ่งในปี 2022 ก่อนที่จะส่งนักบินอวกาศขึ้นบินเนี่ยครับเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน ปี 2024 ที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งการเดินทางไปสถานีอวกาศนานาชาติของยาน Starliner เนี่ยก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ มีปัญหาที่เกิดขึ้นในระหว่างความพยายามจะนำยานไปเชื่อมต่ออยู่หลายครั้งด้วยกัน ซึ่งปัญหาหลักๆเนี่ยคือการรั่วของก๊าซฮีเลียมนั่นเองนะครับ ถามว่าฮีเลียมมีความสำคัญอย่างไรกับภารกิจนี้ คือตัวฮีเลียมนี่ครับเป็นก๊าซที่ใช้ในการปรับความดันให้กับเชื้อเพลิงของระบบขับดัน ซึ่งฮีเลียมเนี่ยครับถูกใช้ในการผลักให้เชื้อเพลิงเนี่ยถูกส่งไปตามท่อของระบบขับดันบนยาน ให้ตัว thruster หรือระบบขับดัน ตัวเครื่องยนต์ไอพ่นขนาดเล็กๆเนี่ยช่วยปรับทิศทางของยานในระหว่างเดินทางอยู่บนอวกาศได้นั่นเองนะครับ ซึ่งจนถึงตอนนี้เนี่ยก็มีรายงานการรั่วของก๊าซฮีเลียมเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ และวิศวกรก็ยังไม่มั่นใจแน่ชัดว่าต้นเหตุของมันคืออะไร แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาทั้งหมดนะครับ เพราะตัวระบบขับดันหรือตัว thruster ของเราเนี่ยก็มีปัญหาด้วยเหมือนกัน คือบนยาน Starliner เนี่ยมี thruster อยู่ 28.28 ชุดด้วยกัน ในระหว่างที่เชื่อมต่อเข้ากับสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยมันมีทั้งสิ้น 5 ชุดนะครับที่เกิดดับลงไป และแม้ว่าในปัจจุบันทีมภารกิจจะแก้ปัญหาให้ตัว thruster 4 ชุด กลับมาทำงานได้ใกล้เคียงกับช่วงก่อนขึ้นบินแล้วนะครับ ก็ยังมี thruster อีก1ตัวเนี่ยที่ยังไม่กลับมาทำงานเหมือนเดิม คือแน่นอนครับว่ายาน Starliner มี thruster มีระบบขับดันแบบเหลือเฟือมากๆ แต่ว่าทีมภารกิจของ NASA และ Boeing เนี่ยอยากจะทราบครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัว thruster ที่เกิดขึ้นกับการรั่วของฮีเลียมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร เพราะระบบดังกล่าวเนี่ยตั้งอยู่ในยานบริการอยู่ใน Service Module ที่ด้านหลังของยาน Starliner นั่นเองนะครับ นั่นคือเมื่อตอนที่ยาน Starliner แยกตัวออกจากสถานีอวกาศนานาชาติแล้วเนี่ยตัวยานบริการจะถูกเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศโลกของเรา และทีมวิศวกรบนโลกจะไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดเลยนะครับ และแน่นอนว่าพวกเขาต้องการจะ make sure ต้องการจะมั่นใจครับว่าปัญหาการรั่วของฮีเลียม หรือการที่ thruster เกิดดับขึ้นมาเนี่ยจะไม่ไปเกิดขึ้นระหว่างการแยกตัวการกลับมาสู่โลกของเรา ซึ่งอาจจะนำไปสู่ปัญหาที่อันตรายขึ้นมาได้นะฮะ ซึ่งในตอนนี้ครับเราทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับยาน Starliner กันแล้ว เรื่องต่อมาครับคือการที่เราได้เห็นในข่าวว่านักบินอวกาศติดอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยพวกเขาตกอยู่ในอันตรายหรือเปล่า มีเหตุการณ์อะไรที่ให้เป็นกังวลไหมคำตอบของเรื่องนี้ครับคือถึงแม้ว่านักบินอวกาศจะติดอยู่นอกโลก แต่บนสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยมีอาหารมีอากาศ มีเครื่องนุ่มห่ม มีสิ่งต่างๆที่เหลือเฟือนะครับเพื่อรองรับกับนักบินอวกาศในการอยู่อาศัยระยะยาวได้ นั่นคือปัจจัยแรก ปัจจัยที่2เนี่ยครับเรามีการส่งยานขนส่งเสบียง เดินทางขึ้นไปจากโลกของเรา ไม่ว่าจะเป็นยานของฝั่งสหรัฐ ฝั่งของยุโรป หรือฝั่งของรัสเซียเนี่ยครับขึ้นบินไปอย่างต่อเนื่องดังนั้นเรื่องของเสบียงเรื่องของอาหารอากาศเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ขาดแคลนอย่างแน่นอน แต่ทีนี้เนี่ยก็นำมาสู่คำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับว่าในเมื่อเรามีนักบินอวกาศที่ติดอยู่นอกโลกจริงๆเนี่ยทำไมนาซาไม่ส่งยานอวกาศลำใหม่ เดินทางขึ้นไปรับทาง butch wilmore และ suni williams กลับโลกมาในทันทีเลยคำตอบของเรื่องนี้คือการไปอวกาศมันเป็นเรื่องที่ยากครับ แต่นั่นไม่ใช่ปัจจัยทั้งหมด เพราะว่าปัญหาหลักๆอยู่กับที่จอดบนสถานีอวกาศนานาชาตินั่นเองนะครับ ปัญหานี้เนี่ยจะคล้ายๆกับความพยายามตามหาที่จอดในห้างสรรพสินค้า ในช่วงเย็นวันศุกร์หรือช่วงเสาร์อาทิตย์ คือที่จอดมีไม่เพียงพอต่อความต้องการ ให้นึกสภาพอย่างนี้ครับ บนสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยมีที่จอดยานอวกาศอยู่ทั้งสิ้น 8 แห่งด้วยกัน 4 แห่งเป็นของสหรัฐ และ 4 แห่งเป็นของรัสเซีย คือยานอวกาศของฝั่งสหรัฐกับฝั่งรัสเซียเนี่ยจะมีระบบการเชื่อมต่อที่แตกต่างกัน คือฝั่งของสหรัฐอาจจะนำยานของพวกเขาไปเชื่อมต่อกับ port ของฝั่งรัสเซียได้ แต่มันต้องอาศัยการปรับแก้ที่เยอะมากๆเลยนะครับทำให้ในสถานการณ์ปกติที่ไม่คับขันจริงๆเนี่ยเราต้องตัดจุดเชื่อมต่อฝั่งของรัสเซียอีก 4 จุดเนี่ยออกไปจากสมการก่อนทำให้ในตอนนี้เนี่ยสถานีอวกาศนานาชาติมีจุดจอดรถให้ยานอวกาศของ NASA ให้ใช้ได้ทั้งสิ้น 4 ช่องด้วยกัน โดย 2 ช่องเนี่ยจะเป็นท่าเชื่อมต่อที่ให้ยานขนส่งสินค้าเนี่ยครับเดินทางมาเชื่อมเดินทางมา dock ก็จะเป็นทั้งยาน Cygnus ยาน Dragon ที่ใช้ในการขนส่งเสบียงขนส่งสิ่งของต่างๆเดินทางขึ้นจากโลก แบบที่ไม่มีนักบินอวกาศเดินทางมาด้วยนั่นเอง และแม้ว่ายานอวกาศเหล่านี้เนี่ยจะมีการปรับความดันมาไว้นะครับแต่มันไม่มีแผ่นกันความร้อนดังนั้นแล้วนักบินอวกาศจะนั่งยานเหล่านี้เนี่ยกลับโลกไม่ได้ ทีนี้ครับเราจะเหลืออยู่ 2 ช่องให้ใช้งานสำหรับยานขนส่งที่ให้นักบินอวกาศโดยสารได้หนึ่งในช่องนั้นถูกเชื่อมต่อโดยยาน Boeing Starliner ที่มีปัญหาอยู่ และอีกหนึ่งช่องที่เหลืออยู่เนี่ยคือยาน Crew Dragon ของ SpaceX นะครับที่ได้นำส่งลูกเรือภารกิจ Crew 8 เดินทางมาเชื่อมต่อ ซึ่งข้อบังคับของสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยคือพวกเขาต้องมียานอวกาศสำรองไว้ เพื่อที่จะเป็น Safe Haven เป็นยานอพยพในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ถ้ามีอุกกาบาตเสี่ยงมาพุ่งชน มีขยะอวกาศ มีเหตุการณ์จำเป็นใดๆที่ต้องอพยพนักบินอวกาศกลับโลกเนี่ยลูกเรือทุกคนจะต้องมียานกลับโลกได้ในทันที ซึ่งในเหตุฉุกเฉินจริงๆเนี่ย NASA ยังอนุมัติให้ยาน Starliner ของ Boeing นำพาลูกเรือกลับมาสู่โลกของเราได้ แต่การใช้นักบินอวกาศเดินทางกลับโลกกับยาน Starliner ในสถานการณ์ปกติเนี่ยจะต้องรอการตัดสินใจโดยทีมเจ้าหน้าที่ของ NASA และ Boeing ที่จะให้คำตอบข้อสรุปเนี่ยภายในเดือนสิงหาคมนี้ครับ ซึ่งคำตอบที่ได้มาเนี่ยน่าจะเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุด เป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเรื่องความปลอดภัยของยานอวกาศ ที่มีนักบินอวกาศโดยสารไปด้วย ครั้งหนึ่งที่ NASA ต้องทำเลยนะครับ และข้อสังเกตสำคัญจากการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยคือ 3 ผู้บริหารที่มีบทบาทในการตัดสินใจ คือ 3 เจ้าหน้าที่ของ NASA ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในระหว่างการเกิดโศกนาฏกรรมกระสวยอวกาศโคลัมเบีย ที่เกิดแตกออกระหว่างเดินทางกลับโลกครับเท้าความอุบัติเหตุของกระสวยอวกาศโคลัมเบียแบบสั้นๆกันก่อนนะครับ คือในตอนนั้นเนี่ยมันเกิดรอยรั่วที่แผ่นกันความร้อน และทีมเจ้าหน้าที่ของ NASA เนี่ยอนุมัติให้นักบินอวกาศเดินทางกลับโลก โดยไม่มีการตรวจเช็คว่ามันมีรอยรั่วเกิดขึ้นหรือเปล่า และทำให้ความร้อนที่นักบินอวกาศเผชิญในระหว่างเดินทางกลับโลกเนี่ยได้ทะลุเข้าไปผ่านปีกซ้ายของยานทำให้ยานแตกออกระหว่างเดินทางกลับโลกและพรากชีวิตทั้ง7นักบินอวกาศบนนั้นไปนะครับซึ่ง3เจ้าหน้าที่ที่มีบทบาทในวันนั้นก็ประกอบด้วยคุณเลรอยเคนผู้เป็น Flight Director ที่อยู่ในศูนย์ควบคุมภารกิจที่ฮูสตันเป็นคนที่ได้เห็นโศกนาฏกรรมดังกล่าวเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาของเขาซึ่งในตอนนี้เนี่ยเขามาทำงานให้กับบริษัท Boeing ครับและมีบทบาทดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับการปฏิบัติการของยานอวกาศ Starliner โดยเฉพาะเลยอีกคนหนึ่งที่อยู่ในศูนย์ควบคุมเช่นกันคือคุณสตีฟ สติชนะฮะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเขาได้มาดำรงตำแหน่งผู้จัดการของ Commercial Crew Program หรือเป็นโครงการที่ทาง NASA เนี่ยได้มอบงบจ้างให้กับทั้ง SpaceX และ Boeing ในการพัฒนายานอวกาศของบริษัทเอกชนเพื่อนำส่งนักบินอวกาศเดินทางไปกลับจากสถานีอวกาศนานาชาตินั่นเองและอีกหนึ่งคนครับคือคุณเคนโบเวอร์ซ็อกส์ผู้ที่อยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติในตอนที่กระสวยอวกาศโคลัมเบียเนี่ยเกิดแตกออกเป็นเสี่ยงระหว่างเดินทางกลับโลกซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการด้านภารกิจปฏิบัติการบนอวกาศของ NASA โดยเฉพาะเลยทั้ง3คนนี้เนี่ยได้สัมผัสประสบการณ์โดยตรงครับว่าการตัดสินใจที่ผิดพลาดการยอมรับความเสี่ยงที่มากเกินไปได้พรากชีวิตนักบินอวกาศไปแล้วและน่าจะมีบทบาทสำคัญครับในการตัดสินใจว่านักบินอวกาศของ NASA ทั้งสองคนเนี่ย จะเดินทางกลับโลกกับยาน Starliner หรือกับยาน Crew Dragon ของ SpaceX ซึ่งทีนี้ครับถ้าเราเทียบข้อดีข้อเสียกันการที่นักบินอวกาศทั้งสองได้กลับกับยาน Starliner เนี่ยแปลว่าทีมภารกิจค่อนข้างมั่นใจว่าพวกเขารู้ว่าปัญหาเกิดขึ้นกับอะไรและน่าจะแก้ไขได้แล้วและมันทำให้ไม่เกิดผลกระทบกับปฏิบัติการของสถานีอวกาศนานาชาติด้วยเพราะนอกจากเรื่องของที่จอดรถที่ค่อนข้างแออัดบนนอกโลกแล้วเนี่ยนักบินอวกาศที่เดินทางขึ้นไปหมุนเวียนครับเขาต้องมีการฝึกซ้อมล่วงหน้านานอย่างน้อยก็ครึ่งปีด้วยกันมีการเลือกมีการวางแผนภารกิจไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วทั้งฝั่งของสหรัฐฝั่งของรัสเซียยุโรปแคนาดาและญี่ปุ่นซึ่งความล่าช้าที่เกิดขึ้นจากภารกิจทดสอบเนี่ยอาจจะทำให้เกิดผลกระทบในระยะยาวได้ซึ่งก็จะมีผลกระทบต่อการปฏิบัติการของ Boeing เช่นกันครับที่ต้องส่งภารกิจทดสอบพร้อมนักบินอวกาศขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งก่อนจะเริ่มต้นภารกิจส่งลูกเรือเดินทางไปสถานีอวกาศนานาชาติอย่างเป็นทางการขึ้นมาอีกครั้งแต่ข้อเสียก็อย่างที่เราระบุไปครับว่าความเสี่ยงในตรงนี้เนี่ยมันอาจจะมีมากเกินไปและความปลอดภัยเนี่ยถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกับ NASA ในปัจจุบันเป็นวัฒนธรรมองค์กรเลยก็ว่าได้ครับว่าถ้ามีความเสี่ยงแม้แต่นิดเดียวการเลื่อนออกไปดีกว่าเราเอาชีวิตของลูกเรือขึ้นไปท้าทายขึ้นไปไว้กับตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้ครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้า NASA ตัดสินใจให้ยานของ SpaceX ไปรับนักบินอวกาศที่เดินทางไปกับยาน Boeing กลับโลกเนี่ยข้อดีครับคือยาน Crew Dragon ของ SpaceX มีประวัติที่ค่อนข้างเชื่อถือได้นำส่งนักบินอวกาศเดินทางไปสถานีอวกาศนานาชาติมาแล้วเนี่ย9ภารกิจด้วยกันยานที่จะขึ้นไปก็จะเป็นภารกิจที่10นะครับแต่ข้อเสียนอกจากที่เราบอกไป ว่ากระทบการทำงานของทั้งฝั่งของ NASA ฝั่งของ SpaceX แล้วเนี่ยชื่อเสียงของ Boeing ที่ถือว่าค่อนข้างเละเทะอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในภาคของอุตสาหกรรมการบินก็จะมีผลต่อเรื่องของอุตสาหกรรมอวกาศอีกด้วยเหมือนกันซึ่งทั้งหมดนี้ครับเราต้องรอการตัดสินใจจากทีมผู้บริหารบรรดาวิศวกรและผู้จัดการจากฝั่งของ NASA ฝั่งของ Boeing ที่ต้องร่วมหาทางออกกันแน่นอนครับว่าทางออกที่ออกมาจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับนักบินอวกาศที่ทำงานเพื่อความปลอดภัยของชีวิตของพวกเขาเพราะแน่นอนครับว่าการเดินทางไปอวกาศไม่ใช่เรื่องที่ง่ายมันยังยากตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ตอนที่ยูริกาการินเดินทางขึ้นจากฐานปล่อยจนถึงในทุกวันนี้ครับมันก็ยังเป็นงานที่มีความเสี่ยงอยู่เราเคยมีบทเรียนมาแล้วครับว่าข้อผิดพลาดเพียงแค่นิดเดียวอาจจะหมายถึงการต้องแลกมาด้วยชีวิตของนักบินอวกาศแต่ทีมภารกิจก็ได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดดังกล่าวครับและนำมาปรับแก้ไขเพื่อให้การเดินทางไปอวกาศมีความปลอดภัยเชื่อถือได้และเข้าถึงได้กับผู้คนที่มีความหลากหลายยิ่งขึ้นในปัจจุบันแต่สิ่งที่เราสามารถบอกได้ในตอนนี้ครับคือนักบินอวกาศ2คนที่เราเห็นข่าวว่าติดอยู่บนนอกโลกเนี่ยพวกเขาปลอดภัยอย่างแน่นอนมีสิ่งอำนวยความสะดวกไว้อย่างเหลือเฟือแน่นอนครับว่าการเดินทาง8วันของเขาอาจจะถูกยืดขยายออกไปเป็น8เดือนแต่นั่นก็คือสถิติการอยู่นอกโลกที่นานยิ่งขึ้นซึ่งนักบินอวกาศน่าจะค่อนข้างแฮปปี้นะครับที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่นอกโลกเพิ่มอีกครั้งหนึ่งและก็จะเป็นภารกิจท้ายๆของทั้ง butch wilmore และ suni williams แล้วนะฮะที่ทั้งคู่ก็อยู่ในวัย50กว่าๆแล้วด้วยกันซึ่งเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาสรุปข้อมูลให้ฟังกันนะครับอันนี้ถือเป็นบทวิเคราะห์เกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเลยมาอัปเดตให้ฟังกันว่านักบินอวกาศติดอยู่นอกโลกจริงหรือไม่ NASA มีแผนการในการกู้ภัยอย่างไรและเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับยาน Starliner ในภารกิจดังกล่าวนะครับถ้าชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง KornKT กันด้วยนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยเรามีชื่อเข้าชิงรางวัลของรายการ Thailand Influencer Award 2024 โดยทาง Telscore นะครับแข่งกับทางพี่พลช่องเซซายและพี่เอกจากช่องคนช่างสงสัยนะครับอย่างไรก็ขอความกรุณาไปช่วยโหวตให้เรากันด้วยหรือรักใครเชียร์ใครก็อย่าลืมฝากไปโหวตกันได้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคอนเทนต์วิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆที่รับชมมาถึงตอนนี้ครับผมKornKT ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ